สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่สามร้อยสามสิบแปดนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะไปแรงแกนใส่ชุดที่ยังไม่มีในเกมนะครับไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองซึ่งสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็จะแต่งตัวตามนี้ไปเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นชุดที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมและก็ครับจะมีเป็นท่าทางใหม่ไปด้วยนะครับนี่เลยอือหือจระเข้ฟาดหางบอกเลยตึงๆครับทุกคนนี่หล่อเท่เกินปุยมุยและก็สำหรับวันนี้ก็ไปแบบแรงแกนเหมือนเดิมนะครับผมตามนี้เลยนะครับและก็ครับสำหรับวันนี้ครับพี่ท็อปเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับผมเป็นสรพงษ์องคชาสนะครับผมแม่ชื่อโคตรตึงโอ้โหแม่ชื่ออย่างเฟียวและก็ตอนนี้ครับกองอยู่แรงแกนห้าดาวเหมือนเดิมแต้ม สามหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับตามนี้เลยและก็ครับเซตการแต่งตัววันนี้ก็จะมีตามนี้นะครับผมก็จะเป็นส่วนของทรงผมบาวันและก็ครับนี่เลยจะเป็นชุดที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับก็จะมีทั้งหมดนะครับห้าชิ้นนะครับผมจะมีเป็นทรงผมครับและก็ผ้าปิดปากและก็เสื้อและก็กางเกงและก็ครับจะเป็นรองเท้านะครับผมและก็ครับนี่นะครับจะเป็นในส่วนของตาสีทองและก็จะเป็นในส่วนของกล้ามทองครับผมและก็ครับจะเป็นในส่วนของกางเกงนั่นเองนะครับทุกคนและก็ครับจะเป็นในส่วนของเท้าเปล่าของรุยนะครับตามนี้เนาะและก็ครับสำหรับวันนี้ครับผมจะมีเป็นในส่วนของลูกซองที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไปด้วยนะครับทุกคนบอกเลยว่าเด็ดดวงแน่นอนนะครับสำหรับลูกซองกระบอกนี้เดี๋ยวพี่พาไปดู status นะครับผมและก็ครับสำหรับวันนี้ท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับจะเป็นท่าใหม่เลยนะครับผมนี่อือท่าโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายบอกเลยแจ่มแจ่มและก็ครับจะเป็นในส่วนของท่าปักธงนี่หล่อๆเท่ๆเด็ดดวงนะครับผมและก็ท่าถ่ายแรงแกนครับและก็ครับ เอ็ม พี สี่สิบ เอ็ก เอ็ม แปด ครับและก็ท่า ยู เอ็ม พี และก็ครับท่าฟาร์มาสและก็ปิดท้ายด้วยท่า เอ็ม พี ไฟว์ นะครับเหมือนเดิมนะครับผมตามนี้เลยหล่อๆเท่ๆนะครับและก็ครับสำหรับลูกซองนะครับน้องๆหลายคนนะครับอาจสงสัยนะว่าว่า status เป็นยังไงนะครับผมจัดไปพี่ท็อปพาไปดูนะครับตรงนี้เลยเนาะก็สำหรับปืนนี้ก็ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับผมแหมลิ้นพันลิ้นพันนี่เลย shotgun นะครับเป็นอ่าอ่านยังไงวะเนี่ยช่างแม่มนะครับผมอ่านไม่ออกนะฮะอ่านยังไงก็ไม่รู้นะครับทุกคนเป็นตัวใหญ่อ่ะแล้วก็ครับสำหรับ status ครับบวกอัตราการยิงสองความเร็ว reload หนึ่งครับแล้วก็ลบความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งนะครับผมนี่เลยนะครับก็จะสวยงามประมาณนี้เนาะแล้วก็ครับสำหรับชุดเช่นกันนะครับผมหลายๆคนนะครับอาจจะงงนะว่าเออแบบมันเต็มชุดมันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวพี่พาไปดูแล้วกันนะครับนี่ตรงนี้เลยนี่ใส่ไปเต็มชุดเต็มชุดนี่เออหือเออหือหล่อเท่ขึ้นปุยมุ้ยอ่ะอาบังเนี่ยโอ้โหเหมือนอาบังเลยนะครับทุกคนดูก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมแหมแจ่มแจ่มเด็ดเด็ดดวงดวงนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เนาะสำหรับของใหม่ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟมาเร็วๆนี้นะครับผมโอเคครับทุกคนก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปปักธงเลยดีกว่านะครับและก็ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปปักธงกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับผม let's go ปิ้ว โย่ทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะนะครับทุกคนตอนนี้คนในห้องสิบสี่คนครับนี่เรากดท่าใหม่แอคหน่อยละกันเฟียวเฟียวยาโด แม่เฟียวบอกเลยว่าเฟียวจัดเฟียวจัดนี่จัดไปแจ่มแจ่มทุกคนนี่อือผมโคตรชอบเลยนะทุกคนโอ้โหนี่ท่าใหม่โดมันแบบมันลืมบึมบัมซะเหลือเกินนะครับท่านี้เออแม่ปาดปาดปาดนี่แอคท่าอื่นต่อแอคท่าอื่นต่อนี่จัดไปแจ่มแจ่มนะทุกคนปาดนี่จัดไปอีกทีนึงนี่อาจจะปะเฮเขาให้แล้วก็ฟาดหางเขาให้ทุกคนเออท่าจระเข้ฟาดหางนี่มันเฟี้ยวจริงๆเลยโอ้โหอย่างแจ่มอย่างแจ่มนี่จัดไปอีกทีนึงผมแม่งโคตรชอบเลยท่านี้ผมบอกตรงมันเฟี้ยวอ่ะนี่จัดไปอีกทีนึงละกันแจ่มแจ่มอือหือนี่จัดไปรัวๆรัวๆรัวๆไปทุกคนฟาดหางไปนี่อือหือแม่งหล่อเท่ผมบอกเลยมาทุกคนผมว่าปักธงแอคเลยละกันนะครับผมตรงนี้เลยละกันนะครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมตอนนี้คนในห้องครับเยอะมากนะครับคนในห้องตั้งสิบเจ็ดคนนะครับผมมาทุกคนปักธงแอคเลยละกันนะครับมาครับหนึ่ง สองสาม
Everybody in the club, go! Tommy, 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 Tommy.
จัดไปทุกคนแจ่มแจ่มนี่แอคไปแอคไปแจมแจมปาร์ตอัปปะจะเฮเขาให้หล่อหล่อศาสตร์บอกเลยว่าหล่อศาสตร์นี่จัดไปแจมแจมนี่อี อีกทีนึงอีกทีนึงผมขอขิงท่าใหม่หน่อยละกันนี่แจมแจมบึมบัมไปทุกคนตึงตึง ไม่มันเท่จริงไอ้น้องสาวคนนี้อุ้ยอุ้ยเต้นท่าอะไรวะเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยโจรี่เหรอน่าจะใช่นะครับทุกคนจัดไปนี่แอคต่อท่าใหม่ต่อจัดไปนี่อือหล่อเท่โอ้ มันแบบ ให้ feel แบบเขาเรียกว่าท่าอะไรวะทุกคนจระเข้ฟาดหางไหมฟาดหางมันก็ต้องแบบหมุนขาแบบฟาดเนี่ยไม่ใช่หรอใช่ปะมันเขาเรียกว่าอะไรวะทุกคนผมไม่รู้นะครับผมวิโอ้โหเอาวะมีคนมาวางแบบเอฟเอฟเฟกแบบ background ให้ด้วยว่ะเฮ้ยอย่างตึงอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยน้องคนนี้เขามี เอ็กซ์ เอ็ม แปด ว่ะอ่ะกดข้างๆหน่อยละกันนี่แจมแจม หล่อหล่อแบบหล่อเกินปุยมุ้ยอ่ะเฮ้ยน้องสาวคนนี้แบบมีการมา กดท่าท้อต่อหน้าผมด้วยนะทุกคนนี่จัดไปถ่ายแรงด้วยหนึ่งทีแจมแจม เว้ยเว้ยคนนี้เขากดลูกซองมังกรรัวๆว่ะน้องสาวคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย พระแพรวเหรออุ้ยชื่อแบบน่ารักน่ารักนะครับทุกคนไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนแหมคนก็เริ่มออกกันแล้วนะครับสงสัยแบบหมั่นไส้ผมแหมขิงท่าใหม่อยู่ได้โอ้โหกดยับกดยับบอกเลยกดไม่สนโลกครับผมไปทุกคนเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โย่ทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับผมคนเยอะนะครับทุกคนตอนนี้คนในห้องสิบสี่คนครับและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับผมจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ก็แบบพอมีแบบกล้ามทองกล้ามทองอยู่บ้างนะครับเรายืนแอคตรงนี้หน่อยละกันนี่จัดไปแจ่มแจ่มท่าใหม่โคตรเท่ดิตึงตึงนี่จัดไปตึงตึงเลยอย่าดอ หล่อเท่อือหือฟ้าตึงบอกเลยตึงจัดตึงจัดอุ๊ย ผู้สาวผมแดงมาหาผมด้วยชื่ออะไรเนี่ย for you รับจบเชียดเค โปรหรอเอ้า สาวว่าโปรเฉย พิมพ์ไปทุกคนห้าห้าไม่จัดไปครับผมนี่แจ่มแจ่มโอ้โหสาวมายงมาย่อว่ะเว้ย กดหัวใจให้สาวหนึ่งทีละกันนี่แจ่มแจ่มอือนี่กดไปทุกคนตึงตึงอย่าโด อย่าโดคือตอแหลเอาตอแหลตอแหลตอแหลอย่างวะ ไม่ได้ โกหกครับนี่จัดไปครับผมอีหยังวะทุกคนดูดิเฮ้ยมีแต่คนว่าผมโปนี่จัดไปทุกคนตึงอย่าโด อือตึงจัดแหม่เฟี้ยวเฟี้ยวเกินพิมพ์ไป เฟี้ยวจัดนี่จัดไปอุ้ยมีคนร้องสคริปต์อ่ะเฮ้ยเหี้ยโดนลุมด่ากูโดนลุมด่าเนี่ยอยู่แคนก็ดังอุ้ยเกี่ยวอะไรแคนอ่ะ กูไม่ได้โปบักพรอบอีหีพิมพ์ไปทุกคน ร้องเหรอเนี่ยจัดไปครับผมโดนด่าเฉยทุกคนเฮ้ยเฮ้ย พาแคนชิบหายหมดโอ้โหไอ้เหี้ยแคนอีกแล้ว อี พี นี้แคนกูอีกแล้วโอ้โหเกินปุยมุ้ยพิมพ์ไป เกินปุยมุ้ยนี่จัดไปครับผมอือหือ เชดเค สาวมาเอาจัดไปแอคมาแอคมาดิครับพิมพ์ไป ร้องทำไมเนี่ยจัดไปครับผมโอ้โหโดนสาวร้องโปเฉยเกินปุยมุ้ยอ่ะทุกคนนี่จัดไปแจ่มๆต้องปักธงอัดหน้าแล้วปักเกินเชื่ออะไรเฉียดเคแรงแรงมาทุกคนปักธงอัดหน้าผู้สาวเลยแล้วกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
I got a pretty bad bitch, bad, but the bitch is
อุ้ยตึงเกินปุยมุ้ยอ่ะพิมพ์ไป ตึงเกิน ปุยมุ้ยนี่จัดไปครับผมตึงเกินปุยมุ้ยอือหือตึงตึงจัดนี่วิวิไอขยะออกไปเถอะเช็ดแค่มึงไปไล่ประยุทธ์ดีกว่าไอ้คำเนี้ยไม่อย่ามาไล่กูเลยจริงเฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นมันวาร์ปลงด้านล่างนี่จัดไปแจมๆสำเนาถูกต้องเช็ดแค่อือหือ ฟอร์มเฟี้ยวพาชิบหายหมดแคนทุยแคนหมดอะไรวะเฮ้ยร้องทำไมอ่ะ ไม่ต้องเขินนะจ๊ะนี่จัดไปครับผมไม่ต้องเขินนะจ๊ะวิโอ้โหถ่ายหาโอ้โหด่าพ่อกูเฉยอุ้ยเกินไปไหมอ่ะพิมพ์ไปทุกคน เกินปุยมุยนี่จัดไปนี่เกินปุยมุยอือหือกวนตีนผู้สาวหน่อยละกันนะครับทุกคนนี่จัดไปแจ่มแจ่มอย่าโดนี่จัดไปรัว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  อือหือมึงอ่ะรั่ว เธอ เปล่ารั่วร้องโปรนี่จัดไปตึงๆทุกคนโอ้โหเกินปุยมุ้ยผู้สาวเกินปุยมุ้ยอุ๊ยโอ้โหโดนสาวด่าไอ้ขยะ นี่ถ่ายแรงถ่ายแรงถ่ายแรงจัดไปแจมแจมเจดอเอาวะ ผัวเขามาช่วยปะเนี่ยเนี่ยชื่อซันเนี่ยไม่ใช่นะไม่น่าใช่เนี่ยทุกคน วายร้องนี่จัดไปทุกคนวายร้องฮ่าฮ่าฮ่าจัดไปครับผมเนี่ยอุ้ยร้องเฉยร้องเฉยร้องเฉยอีเฮ้ยเอ้ยอย่าเขินอีหนูอย่าเขิน อย่าเขิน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 นี่จัดไปแจมแจมวายวายเขินหรอฮึเขินหรออุ้ยอุ้ยเขินหรอพิมพ์ไปทุกคน อุ้ย เขินหรอนี่จัดไปอุ้ยเขินหรอยอดไปเลยลูกพี่ทำดาไอ้หนุ่มนี่จัดไปเขินพ่องโอ้โหด่าพ่อกูเฉยอุ้ยอุ้ยเขินว้ายเขินว้ายอุ้ยสงสารอ้าวเดี๋ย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 ว อีสันขวานนี่โอ้โห โอ้โหสภาพไอ้เชี่ย ออกหนีเฉยเลยโอ้โหด่าพ่อกูได้ออกหนีอันนี้ก็ไม่เอานะครับผมสภาพด่าพ่อผมได้ออกหนีเฉยทุกคนเกินปุยมุยอ่ะโอ้โหไอ้ท็อปทอนะครับเนี่ยแป้ทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องเลยแล้วกันนะครับผมห้องนี้ครับดูทรงไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนโดนสาวแบบร้องโปแล้วคือออกหนีเฉยด่าพ่อกูได้ออกหนีเฉยอีหยังวะทุกคนไอ้ท็อปงงนะครับผมแป้ทุกคนเปลี่ยนห้องกันเลยแล้วกันนะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว โย่ทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับผมคนเยอะนะครับทุกคนตอนนี้ครับคนในห้องสิบสามคนครับผมแล้วก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่เนาะนี่จัดไปเรายืนแอคแบบหล่อๆเท่ๆหน่อยละกันอุ้ยมีน้องบอกให้ปักธงด้วยรู้มากนะน่าเราเนี่ยนะชื่ออะไรเนี่ย แฟนนิวหรอเฮ้ยน้องนิวแฟนหนูแบบมาตอบพี่นะเนี่ยน้องนิวน้องนิวนี่จัดไปแอคหน่อยละกันอ่ะจัดไปอุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักพิมพ์ไปทุกคน น่ารัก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 ชอบอ่ะชอบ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 ท่าชอบท่าโอ้โหเขาเรียกร้องให้ผมปักธงแล้วทุกคนต้องจัดแล้วป่ะจริงจังหวะนี้คือแบบต้องจัดแล้วป่ะจริงต้องจัดแล้วไหมทุกคนมาทุกคนปักธงแอคเลยละกันนะครับผมมาครับผมหนึ่งสองสาม
I'm sick of drama. I'm sick of drama.
แล้วก็นี่เอกแปดไปหนึ่งทีแล้วก็ครับพิมพ์ไป จัดให้นี่จัดไปครับผมนี่เฟี้ยวเฟี้ยวอือหือจัดให้จัดให้ท็อปจัดให้นี่จัดไปถ่ายแรงด้วยหนึ่งทีเฟี้ยวเฟี้ยวจัดให้จัดให้ขอก็จัดให้เลยขอมาก็จัดให้นะครับผมนี่จัดไปตึงๆคนบันไดนี่ชาโลนั่นนิวแฟนหนูมาให้หัวใจพี่น้องนิว หนูเอ้ยนิวเออแฟนน้องนิวแหละถูกต้องถูกต้อง สำเนาถูกต้องนี่ย่อๆคนนี้หน่อยละกันแจ่มแจ่มนี่เตะหน้าเตะหน้านี่ปาดปัดนี่อือหือแล้วก็พิมพ์ไป จระเข้ดิจระเข้ ฟาดหางทุกคนนี่จัดไปแจมๆอือหือจระเข้ฟาดหาง อือหือตึงตึงนี่จัดโด จัดไปแอคแล้วหล่อเท่ๆดีหัวใจไปหนึ่งทีเฟียวเฟียวจัดดูโอ้โหแม่งตึงเลยห้องนี้แบบรู้สึกว่าคนแบบสนอกสนใจนะครับนี่แล้วก็ครับพิมพ์ไป ธรรมดาพ่อหนุ่ม รูปงามนี่อือพ่อหนุ่มรูปงามพุ่นนะปาติโตไปยิงไหมพี่โอ้ยไม่ว่างครับนอนอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่มีท่าอื่นไหมครับอ่า พิมพ์ไป รอบนี้มีท่าเดียวครับจัดไปครับผมแหมเราต้องคุยดีๆนะครับหวังว่า คงจะไม่มีใครเป็นเหมือนอีสาวนั่นแล้วนะครับทุกคนแหมด่ากูซะด่าพ่อกูแล้วออกหนีอันนี้ก็ไม่เอานะครับผมไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องเลยแล้วกันนะครับห้องนี้รู้สึกว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนคนก็เริ่มออกกันแล้วนะครับผมไปทุกคนเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับผมห้องนี้คนเยอะนะครับทุกคนตอนนี้ครับคนในห้องสิบสี่คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่แบบสายเติมเนาะหลายคนเลยนะครับผมดูโอ้โหแหม่แต่ละคนอย่างตึงอย่างตึงนี่จัดไปเรายืนแอคตรงนี้หน่อยละกันนะครับนี่ตึงๆเลยคนเดียวเฟี้ยวๆหวังว่าห้องนี้ไม่มีสาวมาด่าผมเลยนะทุกคนโอ้ยตรงนั้น คุ้นๆแม่โอ้ยคนละคนกันนะครับผมแม่คนละคนคนละคนโอ้ยมีผู้บ่าวมาสนใจผมด้วยว่ะเฮ้ยสนใจหรอเฮ้ยพิมพ์ไปทุกคน นายสนใจ หรอฮ่าฮ่าฮ่าจัดไปเขาจะแบบพิมพ์มาปะ อ้าวมันรู้จักผมกูไม่พิมพ์นะใครวะเนี่ยเอ๊ะไอ้นี่มันคือใครวะใครวะ ไม่รู้นะครับทุกคนมันคือใครวะ มันคือใครวะมันบอกผมไอ้แก่ท็อปนี่มันบูลลี่นะมันบูลลี่อยู่นะเนี่ยฮะบ้านอยู่ไหนเนี่ยฮะ เผาบ้านแม่มเลยหยอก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 โอ้โหมันบูบี้มันบูบี้ผมทุกคนมันว่าผมไอ้แก่ท็อปอ่ะดูดิเกินไปไหมอ่ะเกินปุยมุ้ยมันด่าผมไอ้แก่ท็อปอ่ะดูโดนสาวด่าไม่พอนี่มันด่าผมแก่ท็อปอีกนี่นี่บักปลอบเนี่ยมันชื่ออะไรนะลาเต้ใช่ไหมลาเต้สิบเจ็ดวายาดูแหมหล่อเท่นะหล่อหล่อเท่หล่อเท่ไงหล่อเท่ไงบักปลอบ พิมพ์ไปทุกคน เผาบ้าน แม่มนี่จัดไปครับผมอือหือ เอ้ามันย่อมันเหมือนมันรู้ว่าผมจะเซิร์งหัวมันนะครับทุกคนมาทุกคนปักธงอัดหน้าทุยไม่ปักอัดหน้าดีกว่านะครับผมมาทุกคนปักธงแอคเลยละกันนะครับมาครับหนึ่งสองสาม
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah.
แหมธรรมดาที่ไหนนี่จัดไปแอคไปแบบ เฟี้ยวๆยาโดทาเขาวันไหน ไม่รู้เว้ยนี่จัดไป ฉันบอแมน จี เอ็ม ได้นี่โอ้โหต่อให้ฉันเป็น จี เอ็ม ฉันก็บอลูได้นี่นี่จัดไปเจมแจมโอ้โหนี่จัดไปตึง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  มีคนหงุดหงิดแล้วหนึ่ง บูลลี่คนแก่สมควรนี่จัดไปตึงๆทุกคนมันบูลลี่ผมมันด่าผมไม่แก่ท็อปแม่งแรงอ่ะแรงอ่ะบอกเลยอู้ จบเร็วจบเร็วกูเพิ่งอายุยี่สิบต้นๆโอ้จบแล้วออกจะหล่อ อยากปากแตกหรือไงนี่จัดไปทุกคนเออไอ้นี่มันแบบมันมันวอนมันวอนไอ้นี่มันวอนเฮ้ยสาวให้หัวใจผมไม่สนใจมันแหละให้หัวใจสาวก่อนละกันอือหืออือหือ ทุกคนสาวยังจีบผมว่ะพิมพ์ไป เอาผม เป็นผัวบ่จัดไปอย่าเลยเออกูไม่สนใจมึงแล้วบักปลอบมันบูลลี่กูเนี่ยเออบูลลี่ผมไม่เอาแล้วไม่สนใจแล้วสนใจสาวดีกว่าจริงจังหวะนี้แบบสนใจสาวดีกว่าโอ้พิมพ์ไปทุกคนทำได้ ทำได้ ยาโดเอาว่ะสาวแบบแอคว่ะสาวแอคก็จัดมาดิครับสุดหล่อเอ้ยสุดสวยเออสุดหล่อเฉยใช่ไหมโอ้โหเกินปุยมุ้ย นี่ เอ็กซ์ แปดไปพิมพ์ไปทุกคนเกินปุยมุ้ยอ่ะ ทำคลิปเช้าเกินธรรมดาไอ้หนุ่มพอดีว่าค่ามันดีดอือไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมคนก็เริ่มออกกันแล้วนะครับทุกคนนี่จัดไปแจมๆไปทุกคนเปลี่ยนห้องเลยละกันนะครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะนะครับทุกคนตอนนี้คนในห้องสิบสี่คนครับและก็รู้สึกว่าห้องนี้จะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะครับผมนี่เราแบบยืนแอคท่าใหม่หน่อยละกันจัดไปแจมแจมทุกคนอือตึงบอกเลยนี่จัดไปอีกทีนึงละกันนี่เฟียวเฟียวอย่าโดนี่แล้วก็ปักธงไปทุกคนหนึ่งทีบึมบัมซะเหลือเกินนี่จัดไปแจมแจมอย่าโด อือหือ มันแบบหน้าหมั่นเขี้ยวจริงๆนะผมเนี่ยเออแม่สมควรนะโดนด่านะทุกคนนี่จัดไปแจมแจมอุ้ย อันนั้นมันบอกอะไรวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ย เกินปุยมุยอะนายโอ้โหเอาว่ะสาวแบบมันยืนแอคข้างๆว่ะสาวคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยตึงจัดตึงจัดสาวชื่ออะไรอ่ะ อ๋อเจ้าย่อย่อหน่อยละกันนี่ย่อย่อย่อให้หัวใจอ๋อเจ้าไปหนึ่งทีอย่าโลแม่เดี๋ยวพี่เป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าใครวะทุกคนผมไม่รู้ชื่อผมไม่เคยดูอ่ะทุกคน พี่หมื่นปะใช่ไหมไม่มั่นใจอ่ะผมแบบ บอกยังไงดีวะทุกคนผมไม่รู้อ่ะเขาชื่ออะไรวะพระเอกอ่ะที่แบบคู่กับอเจ้าอ่ะทุกคนผมไม่มั่นใจผมไม่มั่นใจนี้ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีว่าไม่ค่อยได้ติดตามเนาะนี่จัดไปแจมๆแต่ก็รู้จักอเจ้าอยู่นะครับทุกคนนี่ถ่ายแรงไปถ่ายแรงไป อือปักได้อีกทีหนึ่งมันแบบเฟี้ยวชัดจริงๆนะนี่จัดไปท่าใหม่แม่โคตรเท่โอ้โหมันไม่แปลกเลยทุกคนที่แม่งโดนด่าว่าโปรเนี่ย คือแบบมันไม่แปลกเลยเว้ยมันมีท่าใหม่ด้วยไงเข้าใจว่าแล้วแบบท่าแบบมันมีแบบพวกสคงสคริปต์อะไรเงี้ยโอ้โหแต่ก็ดีแล้วทุกคนแบบ คอนเทนต์คอนเทนต์เออราชาคอนเทนต์เจ้าพ่อคอนเทนต์แล้วเนี่ยกูนี่เกินปุยมุ้ยอ่ะจัดไปแจมแจมนี่แอคไปทุกคนโอ้โห เฮ้ยย่ออ๋อเจ้าหน่อยละกันย่อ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 พิมพ์ไป เอาผม เป็นผัว <laughs> ได้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าจัดไปทุกคน <laughs> กูโดนเขาด่าอีกแน่เลยเฮ้ยเขาย่อทุกคนเขาจะเอาธงเหรอจะเอาธงเหรออ่ะมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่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 อ่ะมาเร็วอ๋อเจ้ามาเร็วอ๋อเจ้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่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 อ๋อเจ้านู่นนู่นธงอยู่นู่นเออธงอยู่นู่นน่ะธงอยู่นั่นน่ะจับขึงดึงขนนะโอ้โหเอาทำไมผมยังชื่อจับขึงดึงขนวะทุกคนไม่รู้นะครับผมทางทางที่ผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนช่างมันนะครับผมแม่อ่าผมไม่ค่อยแบบซีเรียสเรื่องชื่อสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแล้วในห้องก่อนผมก็เห็นว่าเปลี่ยนอยู่นะแต่ว่าในนี้มันยังคิดว่าจับขึงดึงขนอีหยังวะทุกคนงงเหมือนกันนะครับโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมนี่จัดไปจุ๊บๆครับทุกคนบ๊ายบายครับปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว